สวัสดีครับพี่น้องค่ะ <laughs> มื้อนี้สิพามาส้มครัวยายนีเอาสวัสดีครับก่อนอ่ามื้อนี้สิพาไปส้มครัวยายนีพี่น้องค่ะสิพาไปส้มครัวยายนี
สวัสดีค่ะน้องวิน
<laughs> ครัวยายนี
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้เฮ็ดหยังสู่กินค่ะ
ก้อยเนื้อจ้า
ก้อยก้อยสุกกันบ่
ก้อยสุกจ้าเนี่ย
เออ
ใส่ดอก
บ่ย่านเอามือใส่ความหมายนะ
หืม
<laughs>
บอกใส่เด้อ โอ้
เอาขี้ใส่เหรอ
ขี้เพีย
เหรอ เลิศมาก
อ่า
นั่นอ๋อคันปาดมันอีพุ่งเสยดังติ
จ้า เอายางหนังยางออก
อืม โอ้
ขันปาดมันสิขาด ใส่ใส่เนื้อ
<laughs> อ๋อบ่ให้มันถึงเนื้อติ
บ่
ปาด
คม
มันต้องมีสูตรมีหยังติ
จ้า ดี
อืม ฝีมือแม่อร่อยที่สุด เออบีบจวดจวดค่ะ ใครว่าขี้ไม่มีประโยชน์คะ
<laughs>
ใครว่าขี้ไม่มีประโยชน์คะ นี่เปิดแก๊สแล้วก็
เออ
จะคั่วค่ะ บักหลาระวังลมเด้อเกาะเด้อบักหลาเกาะดีๆเด้อ แซ่บบ่แซ่บมันอยู่กับคนนี้ค่ะ เวลาทำต้องยิ้มด้วยคุณแม่มันถึงจะแซ่บ <laughs> ใกล้จะสุกแล้วเหรอคะ
จ้า
เออ อุ้ยแม่ไม่ต้องเอาสุกมากเอาเท่านี้แหละ
แค่นี้แหละ
จ้าแดงๆกำลังแซ่บ
จะปิดแล้ว
นี่พี่น้องอุ้ยเลิศคักเด้อว้ายั่วแห้งเด้อ
ใส่เกลือ
เออ
นิดนึง
อืม
แล้วก็ใส่พริกผง
นี่พริกผงของเขานี่พี่น้อง
ไม่ต้องกะใส่เลยต้องการเผ็ด
พอแล้วเดี๋ยว
อ่า
เดี๋ยวไปกินบักพริกหน่อยตื่มก็ได้ค่ะ ซาวค่ะ สูตรของคุณแม่คือใช้มือมันถึงจะเลิศ
อย่างอื่นมันไม่อร่อย
ต้องใช้มือน้ำคุกคิก
มะนาวอยู่ไหน
น้ำลายแตกน้ำลายแตนไว้ท่าแล้ว
ใส่อิโรโมโตะด้วย
ผงนัวค่ะ
<laughs>
ผงนัวนี่เลยจ้ะ
ช้อนหนึ่ง นี่ซ้ำนี่จ้ะ
อืม มันจะแซ่บไม่แซ่บมันอยู่ตรงนี้ค่ะ
แล้วใส่บีขม
อุ้ยไม่ต้องขมมากนะแม่
ๆไม่ขมไม่ขมมันไม่อร่อย
เออโอเคค่ะตามสูตรแม่เลย
แค่นี้ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้านิดนึง
ติ้งค่ะ นิดก็คือนิดเด้อนิดก็คือนิดเด้อ <laughs> ให้มันเค็มเด้อ
นิดนึงแล้วพอแล้วแต่ว่าเดี๋ยวให้มันเย็นค่อยใส่ข้าวคั่วหัวหอม
<laughs> อ๋อ
หอมหัวแดงใส่ด้วย
อืม แล้วก็โคเรโคเรถ้ามันเย็นเราเอาข้าวคั่วใส่เอาหอมใส่แล้วก็เอาหยังใส่อีกก็
จ้ะ จ้ะ ค่ะ หอมหัวแดง
อืมนั่นแหละโอเคเดี๋ยวรอดูตอนกินจ้า
ใส่มะนาวด้วย
ใส่มะนาวด้วยเดี๋ยวรอดูตอนกินนะจุ๊บจุ๊บ
จ้า
สวัสดีครับพี่น้องค่ะ เอาไหม <laughs> ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการสวบ สติ โอ้ยพี่น้องเมื่อนี้ได้ยินเสียงหัวลูกซ้ายแล้วค่ะเศร้าแล้วดีขึ้นแล้วแล้วก็เหลือแต่อ่าอีหยังก็ยังมีขี้มูกเล็กน้อยคาดว่ามื้ออื่นก็ไปโรงเรียนได้ค่ะพี่น้องค่ะนะคะแต่ว่ามื้อนี้อยู่กับลูกก่อนซึ่งคลิปที่สิลงมันก็เป็นมือต้องเป็นมือมือที่น้องวินไปโรงเรียนแล้วเนาะเพราะว่าข่อยทายมือวันพุธเนาะพี่น้องเนาะพุธที่หนึ่งพอดีค่ะมาบ่ต้องรอให้ถือเลขพี่น้องค่ะก็กินลาบได้คือกัน <laughs> วันนี้มีคลิปมีวิธีการเฮ็ดนะคะอยู่อยู่ทางหน้าครับเขามังลากินหยังเนี่ย ผัดหมู นี่อันนี้กับข้าวน้องวินนะคะ ผัดหมูกับเดี๋ยวรอไข่เดี๋ยวรอไข่นะคะก่อนสิกินอย่าลืมด้วยค่ะพี่น้องค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้ำแน่เริ่มเลยก็แล้วกันมีข้าวเหนียว ผักมีหลายอย่างค่ะพี่ผักแพรวผักเอ่อใบบัวบกช้ำในไหมคะแม่ผักอ่าหลวงพี่ค่ะหลวงพี่ชีรัก มะเขือมะเอ่ย นี่เป็นนวลๆจากสี่เลยพี่น้องค่ะ นี่ยั่วแห้งผักคุณเริดคุณหยาง อื้อหือ ข้อยอยากกินลาบ มาโดนแต่ว่าไม่ได้อยากลาบแบบลาบโปกๆแบบข้อยอยากเป็นตอนๆจังซี่แหละพี่น้อง คำเข่าต่วยฝีมือคุณแม่คมๆเล็กน้อย อือหือ อืม
อืมครับอันใดคมเดี๋ยวนี้ลูก
อืม
มันบ่คมแล้วเห็นบ่แม่จอมกินคมๆมันน่ะ
อืม อืม
พักหยังเอาออก
มะขม มันก็มากด้วยลูก มันหวาน
เอาออกเลยท่านบ่กินน่ะ จะไปลีลาการแสดงบทบาทพระเอกนางเอก
กินอยู่เนื้อนะ แต่ว่าหากว่ากินดิบเนี่ย อืมอะไรขั้นว่าคมละอีลูกไป
แม่จอมก็กินคมๆมันบ่คมปานใด
อืม
เห็นบ่
อืม <laughs> ไม่ว่าอีหรอวะเอ้ย อืม น่ากิน
มาเอามา
มันจะว่าใครกินดอกไม้ ดอกมันกินได้ปะเนี่ยผักแพรวเนี่ย
กินได้ค่ะดอกมันน่ะแซ่บ
เออ
งอ
ยอดบักตูมพร้อมเด้ออยู่หั่น
บักทั่ว บักทั่วเอาไข่ใส่นี่เนาะ
ไม่อย่างก็
ยอดบักตูม
ไข่
ไม่เอาเนี่ยบักตุ่มใส่น้ำเจีย
ยอดบักตูมกินกับลาบ
โอ้ย
โอ้ ยอดบักตุ่มใส่กับลาบ
เอาเข่าออก
ยาอีเถอะลูกพ่อเอ้ย แต่ว่าอีอีอย่าง ผู้ดีคักบักเกาหลีไง อืม หอม อืม แล้วมีหนัง อืม อืมเขาจะกระหอมกัน อืม รักลูกมาก อืม อืม คนเขารักกันเนาะ อ้วนปันยักษ์กับฮักกันบ่ล่ะ
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
อ้วนปันยักษ์กับฮัก อืมอ้วนทำไรกับฮัก อันเขาสิฮักอ่ะ อันเขาบ่ฮักงามปานใดเขาก็บ่ฮัก อืม อืม
อ่ะเอา อ่ะ โอ้
เขาจะมาฮัก ไปเฮ็ดตาแปดสั้นเขาก็บ่ฮัก
เอา ใครใครเอาใคร
ไปเฮ็ดดัง สูงซ้ำเสาไฟฟ้าเขาก็บ่ฮัก ไปเฮ็ดปากกระจับปันนกเอี้ยวเขาก็บ่ฮัก <laughs> ก็ยังมันบ่ฮัก จือไว้ อืม สะอ่อนหลายโอ้ย
มันห่อนอยู่ลูกมันห่อนเด้อ
อืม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 
นั่งลงต่ำๆพ่อ
ตอนทอดไก่งามนะให้พี่น้องมึงไง <laughs> นั่นแหละ
เอา
อืม
เอาหมู เยอะอ่ะวันนี้
อืม
นั่งลงต่ำๆมาล่ะ
อืมมันไม่อร่อยมาก
เวลานั่งลงต่ำๆเยอะแล้ว เออเยอะขนาดกินให้เบิดเด้อ ทำนั่นแหละกินทำนั่นกินให้เบิร์ดลูกกินให้เบิร์ดแล้วค่อยไปเอานะแม่มันเบิดแล้วมันเบิดแล้ว
มัน มันถามกินเขา
ทำนั่นกินให้เบิร์ดก่อนลูก
เรากินกับข้าวฝีมือยายเหรอ
กินให้เบิร์ดก่อนนะคะ เรียกไข่หลายนะกิน โอ้ยมันหลายไข่นี่ก็กินพอเอ้ยนี่ไข่หลายอยู่ลูกเอา
อืม
เออพุ่นน่ะ เออจริงจริงเลย
อืม
อืม
มันบักตุ่ม อืม อืมครับ อืม ครับอืมอะไรปาก อ้ำ มันเราต้องยำให้แหลกกันเด้อ ยำให้แหลกกันเด้อจังกลืนเด้อ ยำแหลกๆเพราะเออยำแหลกๆยำแหลกๆห้ามเตะเขากลัว เข้าใจปะอืม อืม กินบักแก้วคืน มันจังเดาลิ้นดี ชีวิตจึงมีรสชาติ อืม อะไรสวยอ่ะ อืมฮะอืม
ครับ เออฝีมือเยี่ยม ฝีมือแม่น่ะเยี่ยม
เอาไปเลยจ้า
สุดยอดนะฝีมือแม่อืม แล้วมากินบางอย่างมันเนี่ย เอาไปขวดมันแซ่บ อืม อ่ะ อืม
อันนั้นมันจะหาให้กินแล้วเนี่ย
อุดมสมบูรณ์
กินแม่ที่เดียวกูเบิดได้แอดแดดมาแล้วเนี่ย พูดอ่ะ
ไปด้วยผักบ้านๆ
กูว่าในหมกปลาเนี่ยกูสมมติหา
อือ ยำแรกๆยำแรกๆเด้อ
เอาบ่ปลา
แม่บอกพี่น้องแม่ไม่ได้บอกพวกเราหรอก
ปลาดุกอะ
ยำแรกๆเด้อพี่น้อง อืม อยากไป
อิ่มแล้วก็กินน้ำ
อยากไป นี่มา นี่ไหน
ง่วงง่วงพี่แพ้
ไง รถรถ อืม
ให้น้องแพ้ให้น้อง ให้น้อง มานี่เขาให้แล้ว ไม่ต้องไปฟ้องแม่มาเขาให้แล้วเร็วๆ มาเอาเนี่ยพี่ พี่แพ้ให้แล้ว
ห่วงแป๊บนึง
นี่เด็นี่เด็แพ้ให้แล้วเนี่ย เนี่ย หมวกหมู
หมวก เม็ด
เขายืมใจว่ามันหนาวว่ามันอุ่นว่า
อืมครับ กับข้าวค่อยมัก ออกสไตล์กับแก้มนิดหน่อย ชอบ
พยายามมันเปียกมากเลย แซ่บอยู่ เอาไปต้นอีกนี่นี่นี่ แม่นก็ไม่ได้ว่า
หันคนบ่มีแก้ว อันนี้น้ำปักเอาเด้อพี่น้อง จะต้องปักก่อนจะปะ
มาพี่มามาพี่ มาพี่แม่เอาให้มาแม่ตัด
คอยเป็นคนมีแก้ว
เอาโทรศัพท์นะแม่จะเฮ็ดมือมี
คอยยำเอา
เดี๋ยวแม่ตัดอันสายผูกแขนเอาให้
ครับผม
มาแม่ตัดสายไอ้นั่นออกให้มา
ฮะ อืมอืม นั่นยัง
มากินยาไปกินข้าวแล้วนะ ยัง
มันนี่แม่จะสอน มันนี่แม่จะบอก มันนี่แม่จะบอก มา เร็วๆแม่บอกเร็วๆ มาแม่จะสอน มา นี่ พี่แพ้เป็นเอื้อยบักหลาบ่ เป็นบ่ เป็น บาดนี้พี่แพ้อยู่เฮียนเดียวกับบักหลาบ่ อยู่ เราฮักพี่แพ้บ่ ฮักอ้าวเบิ้งแม่จะบอก ของอยู่ในเฮียน อย่าหวงกับพี่กับน้องเจ้าของเข้าใจบ่ เพิ่นยืมใส่ซื้อเพิ่นบ่ได้เอาไปเข้าใจบ่บางรายจะเป็นคนเห็นแก่ตัวเข้าใจบ่ลูก เข้าใจหรือยัง เข้าใจแล้วไปขอโทษพี่แพ้ไปเร็วๆ ตอนนี้ ห้ามหวงกันพี่กับน้อง ไป ไปแล้วไปขอโทษพี่แพ้แล้ว ลูกข่อยบอกง่ายขึ้นยัง เด็กน้อยกำลังจดจำ ก็ต้องป้อนข้อมูลดีๆให้เขา นะคะ อย่าบอกนะว่ากินคนเดียวหมด <laughs> มันอร่อยอ่ะ ฝีมือคุณแม่อ่ะ แซ่บมาก เพราะเรากลับไปน้องค่ะ ขอบพระคุณหลายๆที่มากินข้าวสวยเป็นหมู่กันพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีจ้ะ บ๊ายบาย